พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เวลาคิดอะไรคิดไม่ออก ก็ไปนอนก่ายหน้าผากแล้วออกไปเที่ยวนอกบ้าน ให้มันคิดออก อยู่ตรงไหนต้องกำหนดตรงนั้นสิ กำลังอยู่ที่ห้องนอนคิดไม่ออก ก็กำหนดว่าคิดหนอคิดหนอที่ไหนลิ้นปี่ หายใจให้ยาวๆเดี๋ยวคิดออกแล้วเขียนมันลงไป ว่าเตรียมให้พร้อมเพื่อในวันนี้เพื่อสัมภาระที่ต้องทำวันพรุ่งนี้ ก็ต้องเตรียมอะไรบ้าง ไอ้สติมันจะบอกทุกระยะแต่คนที่ไร้ศีลธรรมขาดปฏิบัติธรรม มันจะไม่มีความคิดอย่างนี้ มันจะคิดออกไปเลยเพลาธาตุถ้าจิตมันต่ำจิตมันชั่วมันจะคิดแต่ของชั่วเสมอ เป็นของดี
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง